บอยบอยน้ำเกลือป่ะ เอานี่ก็เอาผงซองไปเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้แรงเว้ยตัวนี้
อ๋อขอบคุณครับ สัมภาษณ์กันสัมภาษณ์ได้นะ
เฮ้ยน้ำเกลือน้ำเกลือ น้ำเกลือน้ำเกลือตัวนี้แรงมีโปรตีนด้วย มีโปรตีนนะไม่ใช่ส้นตีนนะมึงมีโปรตีนอ่ะ พอพอเจอน้ำใส่เลย แล้วหมวกไปไหนหมวกอ่ะ เออ ใครเอาอีกไหม
ใส่ตรงห้องน้ำอ่ะ
ฮะ มีใคร
บอสเอากุญแจรถให้พี่ก่อนนะลืม ก็เดี๋ยวไปให้พี่สาวกับ
เออพี่ถ่ายพี่ฝน
ครับพี่หวานเอากุญแจรถครับ
ฮะ ตามตามไป ล้อซิปแพงนะ เฮ้ยล้อซิปทำเองล้อซิปทำเอง บอสบอสยิ้มหน่อยบอส บอสช่างมัน
มาป่ะพี่
มาได้หกสิบโล ขึ้นเขาครับขึ้นเขา ชะอำไบค์ครับชะอำไบค์ นี่คุณบอสครับคุณบอสไฟสิบล้อครับผม คุณเฟรมครับ คุณ ทั้งหมดทั้งหลายนะครับทางหน้าคุณหวาย
คุณหวายครับแล้วคุณเจมส์
เขาอยู่ข้างหน้าครับลูกกันน้อย
แมว
โอ้ เขาลูกกันน้อย เพียงของชะอำไบค์นะครับ ขี่เป็นแถวครับ หาดูได้ยากครับ พร้อมเพียงขนาดไหนดูเองครับ โดยมีท่านบอสครับ
ผู้นำครับท่านบอสผู้นำครับ
เดี๋ยวลง YouTube เนี่ย เดี๋ยวครับ ท่านบอสออกข้างครับ
รอรอกันหน่อยนะ
ครับครับครับไปด้วยกันพี่ ถ่ายหน้าบอสหน่อย บอสยิ้มหน่อยครับ เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
โอเค
สบายสบายครับ
สบายสบาย
ครับ
สวยครับ ป่าอะไรวะป่าอ้อย
ป่าอ้อย
ป่าอ้อยป่าอ้อยป่าอ้อย ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายรูปรัศมีเลย ครับผมใจครับ
แต่น้ำก็จะอยู่ไกลน้ำไม่อยู่นู้น
อ๋อครับ